สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน วันนี้ก็มาพบเจอยายนิวเช่นเก่าเช่นเดิมจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องซ้อแอน อรดี ซ้อแอนโพสต์แบบนี้ ซ้อแอนขอบพระคุณผู้บริหารและทีมงานบริษัทซินเจนทา ครอปโปรเทคชั่น จำกัด แล้วก็โพสต์แคปชั่นยาวเหยียดพี่น้อง บ่ซ้อแอนแล้วก็โพสต์ขอบพระคุณผู้บริหารและทีมงานบริษัทซินเจนทา ครอปโปรเทคชั่น จำกัด บริษัทเรืองชัยอโกร บริษัทเรืองสิริ และร้านค้าตัวแทนจำหน่าย ที่ได้ให้โอกาสแอนและทีมงานอรดีแบรนด์ได้มามอบความสุขในค่ำคืนนี้ ขอบพระคุณทุกกำลังใจและขอบพระคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวที มอบให้นะคะ โอกาสหน้าไว้พบเจอกันใหม่ค่ะ แอนอรดี อรดีแบรนด์ พี่น้อง สวยงามค่ะพี่น้อง คนหลายหลายพี่น้อง บริษัทเพิ่นจัดงานนั่น FC หลายๆท่านก็มาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ซ้อแอนรัวๆ พี่น้อง น่ารักที่สุดเลย FC ก็ส่งกำลังใจให้รัวๆ พี่น้อง สวยงามค่ะพี่น้องจ้า สุดยอดมากค่ะ ซ้อแอน ได้เห็นตัวจริงแล้วค่ะ วันนี้สวยมากค่ะ พี่น้อง FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ตลอดกาลนานๆ นะคะ ลูกสาวคนเก่ง สนุกมากค่ะ สุดปัง ใช่ค่ะ ใช้ความสวย สวยมากจริงๆ ค่ะ ตัวจริงสวยมากค่ะ ซ้อแอน ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ พี่น้องจ้า ขอกำลังใจด้วยค่ะ พี่น้อง ซ้อแอนสวยค่ะพี่น้อง ส่งกำลังใจนะคะ ซ้อแอน ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ ไปที่ไหนก็ขอให้คนเยอะๆ ค่ะ แม่นพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงอันมันสิปีใหม่ ประเทศไทยเพิ่นก็สิเริ่มกินเลี้ยงบริษัทพี่น้อง ส่งกำลังใจให้ครับ ซ้อแอน อรดี และทีมงานอรดีแบรนด์ทุกๆ คนค่ะ กำลังใจค่ะ เฮงๆ ปังๆ หมานๆ นะคะ ลูกแอน เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ พี่น้อง FC ก็ส่งกำลังใจให้ซ้อแอน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทาง ส่งกำลังใจ ส่งหัวใจให้รัวๆ พี่น้องจ้า สุดยอดมากจริงๆ ค่ะ ซ้อแอน สู้ๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ราบรื่น ภารกิจโชคดี มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกตารางเซนติเมตรนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ ให้มีแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิตตลอดไปนะคะ รักนะคะ ซ้อแอน แม่นพี่น้องจ้ะ ก็ขอให้ซ้อแอนและทีมงานเฮงๆ ปังๆ รวยๆ สุผู้สุคน เดินทางไปทางไหน ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปจ้า พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย